ว่าเป็นนั่งแบบนั้นอับสรจะเป็นไง
บ่เป็น
เฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้พี่เต๋อไม่ชอบเลย
เป็นซาตาน
เอียพูดเรื่องพี่เติ่งแถวนี้นะ
ผัดในแม่หนึ่ง
ไอ้มันไม่ได้นอนว่ะ
พัดเร็วๆจ้ะ
เรียบร้อย
แกถ่ายวิดีโอนั่นน่ะแบด
เขาก็รู้
บ้า
พัดเอาลูก
เดี๋ยวเยื่อก็แตกออกแล้ว แตกสิ
ให้กำลังใจตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า
แตกเอาไหม
มันก็มันจะไม่แตก
ที่บอกตั้งอกยังดอกเว้ยทิ้งไปก่อนอะไร
พี่เองนะจ๊ะ
นี่แหละไอ้พวกนางฟ้าโง่อย่างนี้แหละ
ไม่ใช่นางฟ้าแล้วเว้ยไม่อยากให้ใครด่า
เฮ้ยชีวิตคนเรา เว้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ร้อนแน่เลยอ่ะอยู่ในนี้นี่
เอาถ้าหม้อหลุแล้วเราจะอะไร
ผมไม่ต้องโม้อะไรหรอกเอาจริงๆนะ
แจนที่ห้านะแจน ถ้าไม่มีหม้อเราก็เลิก
ใช่มันจะเสร็จแล้ว
งานของเราไม่สำเร็จเนื่องจาก
หม้อหลุแล้วครบห้าละเอ็ม
หมอรู้
เนื่องจากหม้อหลุ
หมอรู้ ช่างเป็นอะไรที่ประเสริฐทีนี้
หม้อหลุค่ะครู
มัน
อะไรก็รู้
คุณอยาก What is หม้อหลู คุณจะถามว่าหม้อหลูเป็นยังไงเหรอ
ไอ้อย่าเพิ่งตักออก
ยังรู้ไหม ยังรู้ไหม
เป็นยังไงเหรอ
เราจะทำให้ดู
ยาถอนจิบริเหตุ
อ๋อหนึ่งไม่ต้องแสดงตัวอย่าง example ก็ได้
เอาอันนี้เลยเป็นตัวอย่างดี
อ๋อไม่เป็นไร
เสียง
เราเกรงใจ
เอาไว้นี่แจนจังบนตกลงดิน แม่นแล้ว
มือสั่น
เอกไปล้างมือก็ได้
ใช่อยู่ เอก มือดำหมดแล้วเราเป็นห่วงนะ
เหม็นเถอะวะไปเรียกน้องติมมาช่วย
เฮ้ย
ไปเรียกน้องติ๊มกับน้องแอนมา
เสียงพี่เรา เดี๋ยวมีเกียร์ให้ลูกพี่ครับ
แอนแอนเรียกน้องติ๊มกับน้องแอนมา
บ้านแมวก็
ตาไหลอ่ะ
พัดลมมันไม่ต่
เราก็ยัดมัน
ผมรู้มาฮะหรอกขันควันมาให้อีกพัดไป
กับด้านพัดลม เออกับด้านให้มันดูดลมออก
น้องกี้คิดได้ยังไง
ฉลาดด้วยคนเรานี่เออคนเราฉลาด
แสดงว่าเขาไม่ฉลาดเขาคิดไม่ได้
มันไม่ใช่คน
นางฟ้า น่าเกลียด
นางฟ้าโง่เขาก็ไม่เอาดิ
จำได้ว่าเอ็มหมูยา
แน่ใจหรือว่าไม่เอาก็ได้
เป็นสัตว์
เห็นกันว่าเราก็เป็นมนุษย์
แน่ใจหรือว่าไม่เอา
โอ้โห
ไม่เอาให้มันแน่เด้อป๊อป
เกือบ 200 ตื่น
มึงยินบอลละนะ
จะมีความสุขเนาะ
คิ้วอันนี้ว่าไอมันนี่คุยคิ้วเลยดีนะ
แล้ว
ใช่ไหม
มันเหมือนน้ำเต้าหู้เลยกิน
กินไหม
น้ำเต้าหู้ตรงไหนแจน
ไม่ ไม่เหมือนอะไรเหมือนกับอะไรไม่รู้เลยอาเจียน
เห็นไหมบอกแล้วได้กินแล้วจะไม่อยากกินข้าว
อยากอ้วกก็อยาก
กูอยากราก
อยากราก
ลากจะแตก รากจะแตก
ห้า
เออ
เห็นไหม
ลากจะแตก
รู้ไหมทำไมไม่มีฟอง
ทำไม
น้ำมันหมด เดี๋ยวหม้อก็จะไหม้
มันไหม้จะไม่มีจะไหม้
ระเบิดบาน
แล้วแบบนะ
เออ หมอรู้
หมอรู้
นี่ไงน้ำอยู่นี่
แต่ละคนภาษาแม่
ว่าน้ำทำไมเป็นสีอย่างนี้ล่ะ
อุ้ยอย่าใส่
เอา
ไปเสื้อมันยังอยากมาประเด็นน้ำเมาเลย เอ็มอย่าเชื่อข้าเจ้า
หมอรู้มาดิ
แม่บอกว่าน้ำมันหมด
นางฟ้าโง่เขาก็ไม่เอา
เออนางฟ้า
หมอรู้
กูไม่เป็นนางฟ้าให้ใครด่าแล้ว
ไม่เวลานั้นไงเวลาฟองมันขึ้นเยอะๆก็เทน้ำลงไปฟองมันก็จะยุบเห็นไหมเมื่อกี้
ก็ตักฟองออกเลยเออ
มันเป็นปฏิกิริยา
เอาโง่เหมือนกันเลยโง่
อ๋อ
ไม่ถ้าจะตักอยู่อย่างนี้ก็กล้ามขึ้น
ปฏิกิริยาอะไรอยู่นี่นะ
แย่อยู่
แขนพอดีดิ
มาทำติล่ะ
ไม่เป็นไร
ตักน้ำนี่ใส่ที่อยู่กันเยอะ
ไม่เป็นไรไม่ใช่ของ
อยู่ได้นานกันเยอะอีก
เอา เชิญแซวด้วย
มันจมอะไร จมมนเหมือนปีเหมือนชาติ
มันเดินมาจบแล้วมันก็เดินหนี
ไม่ไงถ้าตักเสร็จเราก็ได้ตักออกดูเราตักออกสินะ
เจริญพร
เข้าเถอะเข้าเถอะ